โอเคเขาเอาลงลูกมา สวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับผมอยู่ที่ Paradise Park ศรีนครินทร์นะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยมีทุกอย่างครบวงจรเลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับวันนี้เป็นวันว่างป๊าป๊าจะพาโค้มาตรวจสุขภาพครับ ในนี้เนี่ยนะครับมี Pet Safari นะครับซึ่งเป็น pet shop ครบวงจรแห่งแรกในศูนย์การค้าของไทยเลย แต่ก่อนอื่นต้องบอกครับว่าสำหรับสุนัขและก็สุนัขตัวใหญ่อย่างนี้เนี่ยนะครับไม่ได้อนุญาตให้เดินในห้างนะครับแต่จะมีโซนของเขาโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปส่งโค้เนี่ยทางด้านหลังครับ เราวนไปทางด้านข้างนะครับ แล้วก็มีลานจอดรถสำหรับโค้เลยอยู่ที่ชั้น G ครับ ผ่านเรียบร้อยไป แล้วก็เพชรซาฟารีก็อยู่ด้านนี้เลย โอ้ใหญ่โตมากเลยเข้ามาดูกันครับ ที่เพชรซาฟารีเนี่ยนอกจากจะมีสินค้าหลากหลายทั้งนำเข้าและผลิตในประเทศ มาวางจำหน่ายใน store ที่กว้างขวางแบบนี้แล้วนะครับ ราคายังไม่แพงอีกด้วย ที่นี่นอกจากจะมีบริการอาบน้ำตัดขนแล้วนะครับ ยังมีสัตวแพทย์ที่สามารถตรวจสอบสุขภาพสัตว์เลี้ยงของเราอีกด้วย แล้วก็ยังมีสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงมากมายเลยครับ ได้ข่าวว่าที่ Paradise Park เนี่ยนะครับเปิดโซนใหม่เป็นโซนเฟอร์นิเจอร์ด้วย เข้าทางผมเลย ตามมาครับ ที่นี่เนี่ยนะครับยังมีโซนสถาบันการศึกษาอีกด้วยนะครับ ซึ่งก็เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่อยากจะเสริมสร้างพัฒนาการให้กับบุตรหลานของท่าน มาได้เลยครับที่ Paradise Park นะครับ ชั้น 3 แล้วก็มีชั้น 4 อีกด้วยนะครับ ที่นี่มีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันกวดวิชา ดนตรี ศิลปะ และคอร์สเสริมพัฒนาการ ยิ่งถ้าเกิดมาในช่วงปิดเทอมเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะรับสิทธิพิเศษและก็ส่วนลดมากมายเลยนะครับ ถึงแล้วครับ ชั้น 2 Furniture Paradise ที่นี่กว้างใหญ่มากเลย มีร้านค้ารวมกันเนี่ยนะครับถึง 40 แบรนด์ด้วยกันครับ โอ้ยแล้วตรงนี้เนี่ยครับเป็นแบรนด์ที่ผมรู้จักดีเลยดีสวัสดิ์มีชื่อเสียงมานานเลยนะครับ คุณไม้สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
ดีสวัสดิ์เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ซึ่งผลิตเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่จะเป็น outdoor
ถูกต้องครับเฟอร์นิเจอร์ outdoor เรามีทั้งไม้สักเรามีทั้งหวายเรามีทั้งสแตนเลสเรามีตัวเลือกให้เยอะเลย
ใช่ใช่
นะครับ
คือผมอยากจะถามอย่างนี้ว่าทำไมจะต้องมาซื้อดีสวัสดิ์ที่ Paradise
สินค้าที่เรามาเนี่ยนะครับเรามีสินค้าที่เป็นส่งออกมาอยู่แล้วก็ทุกอาทิตย์เรามีสินค้าอะไรราคาพิเศษให้กับลูกค้าบ้างครับ
ถือว่าเป็น rare item
ใช่ครับถูกต้องครับ
คือไปซื้อที่อื่นไม่มีที่นี่เนี่ยนะครับ
เป็นสินค้าส่งออกนะฮะซึ่งปกติเราไม่ได้เปิดขายทั่วไปก็มีครับ
เป็นสินค้าส่งออก โอ้เฟอร์นิเจอร์แบรนด์นี้สวยมากเลยครับ ดูเป็น contem มากเลย เบนจาใช่ไหมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ ทางด้านนี้เลย ผมอยากรู้ว่าเบนจาเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ยังไงในการออกแบบ
ชื่อแบรนด์มันคือเบญจามาจากคำว่าห้า
มาจากคำว่าห้าครับ
ห้าก็คือเบญจ ครับประกอบไปด้วยวัสดุที่เราเอามาเล่น5อย่าง
ห้าอย่าง ให้ผมเดาเลย มีไม้
มีไม้หนึ่งใช่ครับ
มี ผ้า
มี มีผ้าใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ต้องมีเหล็ก
มีเหล็กใช่ครับ
วัสดุธรรมชาติ
ทำไมรู้อะครับ
ผมก็เป็นคนแนวนี้ผม
วัสดุธรรมชาติใช่ครับ
ใช่ไหมแต่อีกอย่างหนึ่งนึกไม่ออกคืออะไรครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือ กระจก
กระจก เรามาดูกันดีกว่านะครับลักษณะเนี่ยถ้าที่ผมดูเบญจาเนี่ยก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นไทยอยู่
ใช่ครับ
แต่ก็จะเป็นไทย contem ผมเข้าใจถูกไหม
ไทยคอนเทมเข้าใจถูกครับ
เพราะฉะนั้นบ้านสมัยใหม่นะครับของคนไทยเนี่ยมันเข้ากันได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ
นะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนั่นคือสิ่งที่ทางเบญจาตั้งใจจะดีไซน์ให้ Product ออกมาแบบนั้น
ใช่ครับ
โอ้มาทางด้านนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะใช่ค่ะ
คุณหนูแดงใช่ไหม แบรนด์นี้ชื่อว่าซอสหรือว่าพูโร
ซอสค่ะ ส่วนพูโรจะเป็นส่วนหนึ่งของซอสค่ะ ก็จะเป็นไม้นำเข้าค่ะ
ตกลงเป็นยังไงครับแบรนด์ไทยหรือว่าแบรนด์นอก
เป็นแบรนด์ไทยค่ะ แต่ตัวไม้เนี่ยค่ะนำเข้าจาก แอฟริกาค่ะ
โอ้อันนี้ไม้อะไรอ่ะ
จะเป็นไม้โรสวูดค่ะ ของเขานะคะก็จะมีไม้โรสวูดกับไม้มะม่วงค่ะ
ผิวสัมผัสนี่ดีมาก โอ้สวยมากเลยครับมีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นอยู่นะโดยเฉพาะตรงโซนนี้มันมีความเป็นเซนเซนนิดนึงสำหรับใครที่ต้องการที่อยากจะได้บ้านที่เรียบๆใช่
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ เขาจะออกสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ส่วนตัวผ้าของเขานี่ก็จะเป็นผ้านำเข้าค่ะ เป็นผ้า cotton 100%นำเข้าจากญี่ปุ่นเช่นกันค่ะ เป็นแบรนด์คนไทยทำมั่งส่วนหนึ่งแล้วก็จะเป็นนำเข้าส่วนหนึ่งค่ะ
อ๋อครับผม
ของเขาก็จะเป็นงานโคมไฟนะคะ ซึ่งมีความ modern ที่แบบว่าออกแนววินเทจอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะดีไซน์หลากหลายอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจ ก็คือเป็นแนววินเทจแต่ว่ามีความสมัยใหม่
ใช่ค่ะ
เหมาะกับบ้านที่ตกแต่งแบบ contemporary นิดนึง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วอย่างหลอดไฟที่เห็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
พวกนี้นี่มันใช้ได้ปกติกับไฟบ้านเราทั่วไป
ใช้ได้ ใช้ได้ปกติเลยค่ะ สามารถใช้ได้กับหลอดไฟทั่วๆไปเลยค่ะ
โอ้ราคาจับต้องได้ด้วยใครอยากหาโคมไฟก็แวะมาเลยแบรนด์นี้ชื่อว่าอะไรครับ
ใช่ค่ะไม่แพงมากค่ะ <chuckles> ยูไนเต็ดค่ะ
United นะครับ นอกจากเฟอร์นิเจอร์แบรนด์ไทยแล้วเนี่ยนะครับยังมีแบรนด์นอกอีกด้วยอย่างเช่นแบรนด์นี้เรามาเจอกับคุณอาลีคุณอาลีสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แบรนด์นี้ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่ออัลบิโมครับผม
Ibimo นะครับซึ่งนำเข้า
นำเข้าจากตุรกี
จากตุรกีนั่นเองนะครับเฟอร์นิเจอร์นี้ได้ข่าวว่านำเข้ามาทุกชิ้นแล้วก็มีรับประกัน
ใช่ครับผม3 ปีก็มีประกันนี้ของเหล็ก and my beach and ฟองน้ำก็ไม่ยุบครับผม
คุณอาลีกำลังจะบอกว่า3ปี
ใช่ครับผม3 ปีทุกโซฟาก็มี3 ปีประกันครับผม
มีประกัน ทุกโซฟา 3 ปีมีประกันรู้สึกว่าอันนี้มันมีฟังก์ชันพิเศษด้วย
ใช่ครับผม
ไหนโชว์เลยครับว้าว โอเคเลยโอ้โหมันก็จะขยายกว้างขึ้นนะครับแล้วตัวนั้นล่ะครับได้ไหม
ใช่ครับผม
ฟึงโอ้โห
อัน
นี่มันเหมาะกับผมมากเลยคุณอาลีเพราะว่านั่งสบาย
หนังก็ได้
ราคาไม่แพงด้วยเนาะ
ไม่แพงครับผม
ไม่แพงแล้วก็มีลด 20% ด้วยแวะเวียนกันเข้ามาเลยนะครับ
ใช่ครับ
เรียบร้อยแล้วส่งให้พี่ด้วยนะชำระเงินเรียบร้อยแล้วโหเต็มบ้านแน่เลยของและสำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากจะตกแต่งบ้านมาที่ Paradise Park นี่รับรองไม่พลาดครับมีของทุกชิ้นที่คุณต้องการแน่นอนหาไม่ยากนะครับ Furniture Paradise อยู่ชั้น 2 นั่นเองครับ ตอนนี้เริ่มหิวแล้วล่ะครับเดี๋ยวเราไปหาของอร่อยๆทานดีกว่านะครับที่นี่เนี่ยนะครับมีร้านอาหารนานาชาติหลากหลายเลยนะครับรวมทั้งร้านขนมด้วยมีอย่างชนิดที่เรียกว่าเลือกไม่ถูกเลยล่ะครับ แล้วก็มีร้านหนังสือโปรดของผมด้วยนะครับ Asia Book ผมหาแรงบันดาลใจในการแต่งบ้านจากหนังสือในร้านนี้แหละครับ มาถึงแล้วนะครับร้านโปรดของผม Coffee Bean by Dao ร้านนี้นี่มีชื่อเสียงมากเรื่องขนมเค้กนอกจากขนมเค้กอร่อยแล้วนะครับอาหารยังอร่อยอีกด้วย น่ากินทั้งนั้นเลยผมจองไว้ก่อนนะเดี๋ยวก่อนกลับนะครับหลังจากทานอาหารเสร็จแล้วผมจะต้องซื้อกลับบ้านแน่นอนครับและนี่คือเมนูโปรดของผมทั้ง7อย่างเลยครับ โอ้ เริ่มไม่ถูกเลยเราเริ่มจากอันนี้ก่อนละกันนะครับอันนี้เป็นเครื่องดื่มโปรดของผมเลยและใครก็นิยมนะครับสำหรับที่นี่คารามันซี่บ๊วยโซดา สดชื่นมากเลย อันนี้เลยครับเป็นเมนูที่เป็นซุปที่ขายดีที่สุดในบรรดาซุปของร้านนี้นะครับนั่นก็คือซุปข้นกุ้งต้องทานกับขนมปังกระเทียม อร่อยมากครับ อันนี้พลาดไม่ได้ไม่เคยพลาดเลยมัทฉามรกตโปรดสุดๆอันนี้ครับ อร่อยต่อมาอันนี้เนี่ยเป็นเมนูขายดีของร้านนี้นะครับเป็นเมนูที่เรียกว่าเส้นหมึกดำกุ้งแม่น้ำครีมซอสครับ สุดยอดจริงๆ อันนี้อร่อยมากกุ้งแม่น้ำนี่เนื้อเด้งมากเลยครับในซอสเนี่ยนะครับก็จะมีมันกุ้งอยู่ด้วย ใครที่ชอบมันกุ้งห้ามพลาดครับใครที่ชอบอาหารอร่อยๆและโดยเฉพาะขนมเค้กแบบที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับพลาดไม่ได้เลยครับที่ Coffee Bean by Dao ชั้น 3 Paradise Park นะครับอันนี้เนี่ยเป็นเค้กที่ทุกคนห้ามพลาดเพราะว่าถือว่ามีชื่อเสียงที่สุดของที่นี่ครับเป็นเค้กมะพร้าว สุดยอดส่วนอันนี้เนี่ยนะครับอันนี้เป็นเครปวานิลาแล้วก็ราดด้วยซอสสตรอเบอรี่ครับ อันนี้เราเอากลับบ้านอีกสัก2-3 ชิ้น และอันนี้เนี่ยนะครับพิเศษมากเลยเป็น sticky toffee pudding นะครับซึ่งทานกับไอศครีมวานิลาแล้วก็ราดด้วยคาราเมล หอมอร่อยมากครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้คะแนนสะสมหรือสิทธิพิเศษต่างๆสามารถเข้าไปโหลดได้เลยครับแอปนี้ครับ MBK Application ครับโหลดเข้าไปนะครับแล้วก็กดเข้าไปเพื่อรับสิทธิพิเศษจากร้านค้ามากมายของ Paradise Park ครับและยังสามารถใช้ที่ MBK Center และ The Nine Center พระราม 9 อีกด้วยนะครับที่สำคัญใช้ได้ทั้งในระบบ iOS และ Android เลยนะครับ และพิเศษสุดนะครับ เพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟน ๆ ที่ติดตามชมคลิปนี้ในช่องทางออนไลน์ของผม สามารถเข้ามาติดต่อที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ของ Paradise Park ได้เลยนะครับ พร้อมกับรับ Gift Voucher 100 บาท มีเพียง 20 สิทธิ์เท่านั้นนะครับ สามารถไปช้อปปิ้งได้ทุกร้านค้าใน Paradise Park เลยล่ะครับ เอาละครับ ยังไงผมฝากด้วยนะครับ แวะเวียนกันมาได้ที่ Paradise ศรีนครินทร์ครับผม ซึ่งที่นี่เนี่ยมีทุกอย่างครบเลยเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ มากันได้ทั้งครอบครัวครับ ทั้งโซนแฟชั่น โซนสถาบันการศึกษา โซนสัตว์เลี้ยง โซนอาหาร และล่าสุดโซนเฟอร์นิเจอร์ที่มีร้านให้เลือกช็อปกว่า 40 ร้าน ใครชอบแต่งบ้านห้ามพลาดเลยนะครับ แวะมาที่ Paradise Park ศรีนครินทร์เดินทางง่ายสะดวกติดถนนใหญ่เลยครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ผมกับโคโค่ต้องขอตัวกลับบ้านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกัน ไปลูก